สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะคะ เราน่าจะไม่เจอกันเกือบเดือนเลยเนาะทุกคนมารอบนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และก็จะกลับมาเจอกันยาวเลยทุกคนในซีรีส์ชีวิตของทัมโปโปะในเกม Free Fire กันจ้า เดี๋ยวเราจะทำตั้งแต่ EP ที่ 1 ยาวไปเรื่อยๆเลยทุกคนให้ทุกคนดูว่าการใช้ชีวิตของทัมโปโปะใน Free Fire จะเป็นยังไงนะคะ และถ้าใครอยากให้ทัมโปโปะไปใช้ชีวิตในเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน วันที่ 1 ของทัมโปโปะใน Free Fire เริ่มแรกมา วันนี้ทัมโปโปะก็ว่าจะไปเก็บเห็ดกันสัก 2-3 เกมนะทุกคน ช่วงนี้คนนิยมเก็บเห็ดกันทัมโปโปะก็ต้องไม่พลาด ก่อนที่จะโดดร่มทัมโปโปะก็ต้องขอแต่งตัวก่อนนะทุกคนมาชุดนี้ก็แบบมันเชยเกินไปมันจะไม่มีแรงยิงใครเอานะคะ โอเค แค่นี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ไปโดดร่มกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god อุ๊ยอุ๊ยก็ไม่เห็นทัมโปโปะก็ไม่เห็นทัมโปโปะเฮ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เปิดก่อนได้ปูดค่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เปิดเกมมาทัมโปโปะก็หมานเลยทุกคนเอ้ยหมานลูกกระสุนเขานี่แหละ แต่ก็ได้มานะคะ1 คิว <laughs> แหม่มีแววดีว่ะ ทุกคนเกมนี้มีแววจะเฮง เดี๋ยวทัมโปโปะขอเก็บของก่อนนะ ค่ะ ชีวิตของทัมโปโปะนี่มันมีสีสันซะเหลือเกินนะคะไปทุกคนวันนี้ทัมโปโปะจะพาทุกคนไปหาเห็ดกันนะ ช่วงนี้การหาเห็ดกำลังมาแรงทุกคนเราก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ จะพลาดได้ไงล่ะใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องหาเห็ดสิแหม่เสียงไอเตียว <laughs> สงสัยไอเตียวก็อยากจะหาเห็ดนี่ไงทุกคนเจอแล้วดอกแรก นี่มันเห็ดไข่นี่มันเห็ดไข่ <laughs> อินกับการหาเห็ดโอ้ยทุกคนไม่ทันโอ้ยเขาซ้ำเพื่อนโอ้โหหาเห็ดเกินไปไงเป็นไงล่ะหาเห็ดจนเพื่อนตาย <laughs> อยู่ไหนเมื่อกี้เจ็บนะเว้ยแต่ไม่เป็นกล่องคืออะไรเนี่ยพวกไม่ถึงว่ะเอาไงดีทุกคนจะหาเห็ดต่อหรือจะพอแค่นี้ กำลังขึ้นมาใหม่ ทุกคนเห็นอะไรไหม ตรงนั้นอะ กี่ตัววะนั่น ดาว อุ๊ยอุ๊ยวันนี้ทัมโปโปะหมานเห็ด และลัดคิวมาได้ด้วยไงประเด็น <laughs> โอ้ my god อิ่มค่ะบอกเลยว่าอิ่มงานนี้อิ่มเอม อิ่มเอมใจ และแหลกและแหลกสุดยอดไปเลย
เยี่ยมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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  วุ้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนมานะเปล่าวะ อุ้ยจอดรถว่ะ โอ้โหอดเก็บของเลยทุกคนไม่น่าไว้ใจว่ะไปชุบเพื่อนก่อน ไปชุบเพื่อนก่อนอย่าหิวอย่าหิวเพื่อนบอกไปชุบแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนเป็นกล่องกันหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ้ยทุกคน ทางไหนวะ โอ้ย เขาไม่เห็นเราเหรอไม่รู้ไม่รู้ ที่รู้รู้รอดที่รู้รู้รอด โอ้ my god สุดยอดจริงๆ เหตุการณ์แบบนี้เกิดได้สองแบบทุกคนหนึ่งเขาไม่เห็นเราสองเขาไม่อยากเสี่ยงกับเราเว้ย ดีแล้วแหละเขาได้จะไม่รู้ว่าเราเหลือคนเดียวของตี้ เกิดขึ้นมาเอากดผิดอีก เป็นไงล่ะโลกไง <laughs> ใครวะ วงแรง วงแรงวงแรง
กำลังยึด
วงแรงหรือโดนไอ้นี่วะ อุ้ยอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มันโดดมันโดดมันโดดเอ้า มันไม่ได้โดดมันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหชีวิตทัมโปโปะ ไม่เป็นไรทุกคนทัมโปโปะไม่ย่อท้อกับการเก็บเห็ดหรอกถึงแม้จะมีคนหาเยอะเหมือนกันแต่ทัมโปโปะมั่นใจว่าทัมโปโปะหมานกว่าทุกคน จังหวะนี้ อุปกรณ์เก็บเห็ดทัมโปโปะพร้อมละ เหลือแค่เห็ดดอกแรกแค่นั้นแหละ นู่นไงมีคนจะแย่งเห็ดเราอยู่กับเพื่อนทัมโปโปะต้องไปช่วย เอ้าอยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ที่รู้ ชูเพื่อนขึ้นมาก่อน มาช่วยกันเก็บเห็ดก่อนอุ๊ยอุ๊ย ขยับมาเพื่อน มีคนจะขโมยเห็ดพวกเรา นี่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  เจอละเจอละ เออ กำจัดศัตรูออกไปหนึ่ง นี่จะได้ไม่มีคนแย่งเห็ดพวกเราทุกคน อย่ามาแย่งเห็ด อย่ามาแย่งเห็ดเว้ย เห็ดยิ่งหายากอยู่
ช่วยด้วย
เอ๊ะ พรรคพวกหาเห็ดของเรา โอเค เพื่อจะไปชุบใช่ไหม นี่คือตี้เก็บเห็ด อุ๊ย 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 ทุกคน บ้านหลังนี้มี บ้านหลังนี้มีคนจะขโมยเห็ด ปาดว่าว <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ย ยังไม่ได้เห็ดสักดอกเลย ไป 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 โอ้ เขาชุบกันจะเสร็จแล้วหนู และตี้เก็บเห็ดของเราตี้นี้อย่างห้าว <laughs> ล่าเลยทุกคน ไป ล่าก็ล่าดิ มันไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย เบอร์ 4 เบอร์ 4 โดด อุ๊ย สองตัวเลยทุกคน จะได้เห็ดกับเขาไหมเว้ย เฮ้ย มาละ ดันมาละ อู้ ไม่โดนเลย อุ๊ย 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 ดาว อย่าแย่งเห็ด อย่าแย่งเห็ด ขอร้องน้องอย่าแย่ง เพื่อเห็ดพี่สู้ อุ๊ย ว้าวว่ะ
ขอโทษ
เพื่อเห็ดนี้พี่สู้ตาย
เราแหลก
โอ้โห นัดแรกติดไอ้วะ โอ้ย ไม่ได้เห็ดเลยรอบนี้สักดอกก็ไม่ได้ คู่แข่งเก็บไปหมดทุกคนเอ้ย ป่านี้ไม่เวิร์ก โอเค ทุกคน เราก็ทำการย้ายป่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาที่ป่าวงฟ้าเหมือนเดิมนั่นอีก เพราะว่าตรงนี้เห็ดมันจะเยอะทุกคน เราลงทุนนั่งเครื่องบินมาเก็บเห็ดเลยนะเว้ย เราต้องได้กำไรแล้วปะ นี่ มา มา อุ๊ย อุ๊ย ไอ้นี่อย่า อย่า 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 อย่ามาขโมยเห็ด อย่ามาขโมยเห็ด ช่วยด้วย Help me please เพื่อนมันจะขโมยเห็ดเรา เออ เป็นไงล่ะ ตี้เก็บเห็ดพวกพี่ไม่ธรรมดานะน้องนะ
ขอบคุณนะ
เห็ดเป็นของพวกดิฉัน เห็น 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 เห็นเหมือนมีคนอยู่เมื่อกี้นี้ เพื่อนเรายิง เพื่อนเรายิง นู่นไง และเข้าไปหลบข้างในบ้านไง เข้าไปหลบข้างในบ้านไง เดี๋ยวขอพันยาก่อน ขอปั้นข้าวก่อนทุกคน หิวข้าวแล้วไม่มีแรง ต้องเติมข้าวเหนียวสักปั้นสองปั้นสามปั้นก็ดังดี อยู่ข้างบนรอ เนี่ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เห็น เห็น จังหวะนี้ขึ้นเลย อิ่มแล้วทุกคน กินข้าวอิ่มแล้ว ลุยกันต่อ เปลี่ยน กี่ตัววะ กี่ตัววะ อ้าย พุ่งออก แป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อนเก็บเห็ด เออ เออ อย่า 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 อย่าขัดขวางการเก็บเห็ดเว้ย
พบศัตรูแล้ว
เออ อย่า อย่าห้าวกับตี้เก็บเห็ดเว้ย นี่ลุกขึ้นมา เห็ดแถวนี้ต้องเป็นของพวกเรา <laughs> โอ้ย ได้แล้ว ได้เวลาหาเห็ดแล้วค่ะจังหวะนี้ ไป เก็บเห็ดกัน กำจัดคู่แข่งออกไปหมดแล้วก็เก็บเห็ดสิคะงานนี้ ทุกคนบอกพี่ พี่ดูหมกมุ่นกับการเก็บเห็ดมากเลยนะ ทุกคน พี่ดูคลิปเขาเก็บเห็ดอะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเคยดูไหม บอกเลยว่าพี่แบบอยากเก็บมาก แต่ในเมื่อในชีวิตจริงเราไม่สามารถไปเก็บได้ เราก็มาเก็บในเกมเอาแล้วกัน <laughs> เกมดิฉันก็มีเห็ดค่ะ ถึงแม้จะไม่มีประตูก็เหอะ แต่มีเห็ดนะคะ ไปดีกว่า <laughs> ได้หยอกเกมตัวเองนิดนึงแล้วจิตแจ่มใส นี่ไง โอ้โห ดอกแรกแหกหมาน เขาต้องพูดอย่างนี้นะทุกคน เวลาเขาเจอเห็ดอะ ป๊าด หมานๆ พี่น้อง นี่เป็นไง อิน อิน นี่ โอ้โห สามดอกเหนาะๆ ทุกคน และดอกใหญ่ด้วยไง บอกเลยว่า อีกนิดเดียวก็จะได้ครบตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาละ ใครสนใจสั่งเห็ดก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะทุกคน จะเอากี่ดอกกี่ดอกก็บอกกัน ทัมโปโปะนักล่าเห็ดจะทำการเก็บให้ อุ้ย สโคป 4 ว้าวว้าว VSS ก็มีนะทุกคนเห็นไหม VSS นี่โคตรจะดีนะ ถ้าใครมีอัตราลั่นอะ อุ้ย อ้าย ไม่เจอเห็ดไม่พอ ทุกคน เจอตัว โอ้ย ติดไอวอลตัวเองจะบ้า ชีวิตนี้ โอ้ถ้าไม่ติดไอวอลนะเมื่อกี้นะ ศัตรูเป็นกล่องแน่ทุกคนบอกเลย เอ้ยไม่จับปืนแล้วจะยิงเขานี่ อย่าห้าวกับตี้เก็บเห็ดของพวกพี่เว้ย ถึงจะหูหนวกแต่ใจรักเห็ดนะคะ ทุ่มเทชีวิตนี้เพื่อเห็ดที่จะเก็บไป โอ้โห ทุกคนแต่ละป่าของแต่ละจังหวัดนี้มีคนมาก่อนเราตลอดเลย มีแต่คนล่าเห็ดก่อนเราอีก แล้วอย่างนี้เราจะได้เห็ดกับเขาไหม ออเดอร์ที่รับลูกค้ามาเนี่ยมันจะได้ไหมนี่ นั่นไง นั่นไงโซนขึ้นแล้วจังหวัดนี้ มีกี่ตัวเอ่ย บันไดอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ใส่มันเพื่อน ใครที่มันแย่งเห็ดเรา นี่ ซ้ำทิ้ง ซ้ำทิ้งไป อุ๊ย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 ตีเก็บเห็ดเราไม่ครบ บวกรอนะ พี่ซื้ออะไรวะเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ อุ๊ยระเบิดดักควายก็มี แต่ไม่สนหรอกเว้ย นี่จะเก็บของค่ะ เก็บด้วย เก็บด้วยคน นี่อร่อยบอกเลยว่าอร่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทุกคน ไปดิเบอร์สี่ล่อนไปเลย วิ่ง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 มีคนโทรศัพท์เรียกเพื่อนมาเก็บเห็ดทุกคนมีคนโทรศัพท์เรียกเพื่อนมาเก็บเห็ด แสดงว่าป่านี้ต้องเห็ดเยอะแน่เลยลงทุนโทรเรียกเพื่อนเนี่ย ทัมโปโปะไม่ยอมทัมโปโปะไม่ยอม โอ้โหไปตัดสัญญาณไม่ทันทุกคนเอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนคิดเหมือนเรา มีคนไม่ยอมเหมือนเรา นี่ อย่าแย่งเห็ดอย่าแย่งเห็ด
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย พวกเขาจนมากทุกคนไม่มีเห็ดเลย ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยข้าวก็ไม่ห่อมากิน คืออะไรนี่ อุ้ยทุกคนคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เห็นแวบแวบ ไม่ใช่หรอวะ <laughs> ร้อนเก็บเห็ดจนร้อน โอ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งดอกโอ้โห3 ดอกโอ้โหบอกเลยว่าหมานๆค่ะเปิดเสร็จโจร <laughs> บอกเลยว่าป่านี้ กว่าจะได้เห็ดวิ่งขาลาก โอ้ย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 ใจเย็นนะ ใจเย็นนะคะ ขอปัญญาก่อน คนหาเห็ดเยอะอะ คนหาเห็ดเยอะคนหาเห็ดมันเยอะ ไอ้นั่นน่าจะอยู่ข้างบนบ้าน โอ้ย อยู่ไหนกันล่ะ อุ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อย่าทำร้ายคนเก็บเห็ดนะเว้ย ใจเย็นนะ และทุกคน อยากจะบอกว่าเหลือเราคนเดียวเว้ย ขอเปลี่ยนอุปกรณ์หาเห็ด จังหวะนี้บอกเลยเจอเห็ดเยอะจะทำการโทรเรียกเพื่อนก่อน โทรเรียกเพื่อนมาเก็บเห็ด ตู้โทรศัพท์อยู่ไหน ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญอยู่ไหน ทุกคน ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญเฮ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยแล้วใครมาเอารถจอดบังโอ้โหไม่ให้เรียกเพื่อนมาหาเห็ดด้วย ไม่มีใครขัดขวางได้ เห็ดป่านี้มันเยอะเราก็ต้องแบ่งเพื่อนนะคะ ไปจังหวะนี้ ไหนใครยิงดิฉันเมื่อกี้เนี่ยใครยิงนักเก็บเห็ดฮะฮะยิ่งเครียดกับการได้เห็ดน้อยอยู่เนี่ยโอ๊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 ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยเลือดไหลเป็นน้ำเลยเพื่อนนายไม่ตั้งไอวอลเหรออุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ย thank you หลายเด้อขอบคุณค่ะอุ้ยเกือบอวสานนักเก็บเห็ดในตำนานแล้วไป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 ดีกว่าไหนมันอยู่ไหนฮะใครมันทำไว้เจ็บแสบนะเมื่อกี้นี้โอ้ข้างบนข้างบน
วางประตูวาร์ปแล้ว
ดาวใช่ไหมเพื่อนดาวเลยใช่ไหมเอาจริงๆนะทุกคน
ชุบได้ครับ
ไม่รู้เลยว่าคนอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้เลยค่ะอุ้ยชุบเพื่อนได้ไหมนี่อุ้ยมีเหรียญอะแถวนี้มีเหรียญไหมชุบได้ไหมเออมันต้องอย่างนั้นตีเก็บเห็ดของเรามันต้องสมบูรณ์แบบอ๋อเจอละคนอยู่ตรงนั้นก็ว่าอยู่ตุ้มๆตั้มๆกันตรงไหนเอาไปกินให้หมด
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เอ้า โอ๊ย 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 รถทับ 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 <laughs> โอเคทุกคน แล้วพวกเราก็คือราชาเก็บเห็ดนะคะ ป่านี้เป็นของตี้พวกเราทั้งหมดเลย โอ้ my god โอเคทุกคน วันนี้เราก็เก็บเห็ดกันพอแค่นี้กันนะคะ ใครสนใจอยากให้ไปเก็บเห็ดที่ป่าไหนเกมไหน คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยจ้า